คลิปนี้มาดูการจัดดอกไม้ใส่แจกันนะคะ เขาแฮ่งฟ้าวแฮ่งไปคุยนำเขาดุนบ่
ฮะ
เขาแฮ่งฟ้าวแฮ่งไปคุยนำเขาดุนบ่
เออ เขาฟ้าว
หั่นล่ะ แฮ่งไปคุยนำเขาดุน
เอามันแล้วปากเนาะ ก็เว้ากันบ่
อีหลวง หลวง หลวง แม่เปิดคลิป อีหลวงยังเตะขากล้องแม่ แม่เปิดคลิปอยู่เด้ อย่ามาเตะขากล้องแม่ลูก
เขาฟ้าว
เออ เขาฟ้าวยังไปคุย
เมื่อคืนเขาได้แปด
ได้แปด
แปด บัดนี้หนังมันพี่บีบ่ได้ไว้ให้ท่าน
บ่ได้โทรบอก
เออ แบบบอกเมื่อวาน เมื่อคืนเป็นสับสนกัน แล้วเลยลืม เราเลยบ่แน่ใจว่าพ่อว่าบ่ได้ บ่เอาต่อ เพื่อเสร็จแล้วว่า เออ ลูกสอนนะ ลูกกันว่าเอาต่อนะ เออ งงๆ อยู่บ่เข้ากันเที่ยเนาะ
เออ บัดนี้เลยบ่ได้ซ้ำ เออ เลยขาดตอนซ้ำ
เออ เลยมื้ออื่นพุ่นล่ะ
มื้ออื่นจะเฮ็ดติ
มื้อนี้มันเฮ็ดของมันมื้อนี้ บ่ได้ส่งเฮาดอก สิโทรหาพ่อเอกก่อน วันศุกร์ค่อยได้ไป
เอา ให้เราได้เอาตลาดมาบ่ เออ เราสิทาแล้วเนาะ
วันศุกร์อาจจะเหลือ มื้อนั้นเขาไปส่งกันเหลือ
เหลืออยู่ แต่ว่าวันศุกร์ อันนี้วันเสาร์ส่งบ่ได้เด้อ วันนี้อาทิตย์สิส่งได้บ่ วันจันทร์เราหยุด
เอาวันศุกร์ส่ง ส่งวันศุกร์แล้วว่าขายเสาร์อาทิตย์นี่เด้
เออ แล้ววันบัดนี้มันก็สิขาดดนหั้นนะ แทนที่มันสิได้สองรอบ มันสิได้รอบเดียวหั้นนะ อาทิตย์นี้ ก็ยา
เริ่มใหม่เนาะ
เริ่มใหม่สิ ตั้งหลักใหม่
นี่ยังลูก มันก็จักแหนนี่ มันแหนอย่างเดียว อยากเข้าอยากมาได้กับเขาว่า
เข้าหัวให้กันยับเข้ายับเข้า
กันห่างเขาเนี่ยคิดฮอดกันเพิ่นเนาะ
เออ คิดฮอดเฮา
ไห้พุ่นล่ะ โอ้ย
น้ำตาไหลพุ่นล่ะ คิดฮอด
ฮัลโหล ฮัลโหล พี่เอ็กซ์ ครับผม พี่เอ็กซ์ ไอ้หนังมันขาด วันศุกร์นะพี่เอ็กซ์ ไปส่งให้นะพี่เอ็กซ์ เอาตลาดมาขาย รอก่อนแป๊บนึง เอาเลย <laughs> เออ หนังมันขาด ช่วงไอ้วันเนี้ยพี่เอ็กซ์ เขาลืมเอาผมมาสั่งงานผิดไง ครับผม ครับผม วันศุกร์นะพี่เอ็กซ์เนาะ ครับ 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 ขอบคุณครับผม ครับ โอ้ ไม่ทันแล้วทีเนี้ย ผมมาจากตลาดแล้ว <laughs> 7 โมงแล้วเนาะ
แม่บอกแล้วว่าให้นั่นเขาบ่ทันดอก เขาเฮ็ดงานแบบนี้นะ
บ่ทันหรอก พ่อเบิ่งลักษณะเขาเฮ็ดงานสีมั่ว
เออ
พ่อตามพ่อเขาแล้วแต่เขาเข้าไปแล้วเขา
บ่เพิ่นอันเฮาบ่ทันได้แน่นอนหั้นนะ ย่านลูกค้า
โอ้ย อีกบ่กี่มื้อว่าอย่างนั้นเขาเรียนก็ได้คือทำอย่างนั้นบ่เป็นเดือนเนี่ย พ่อบ่ย้านหรอก คันนอกจากเครื่องเดือนมันสิได้แม่ ว่าอย่างนั้น เครื่องเดือนอย่างเขาค่อยสิได้ เขาสิบอกเขาทางอะไร นะ โอ้ หมากนี่มันสุกแล้วเนาะพี่เนาะ เพราะว่านกมันหลายแล้วเนาะ
หมากหยัง
หมากไฮของลุงเนาะ มันเริ่มแดงเนาะ สีดำ เห็นบ่ คันมันสุกแต่ที่มันดำนี่เนาะ นกเต็มเลย
พอมันสุกมันออกสีดำติ
สีสั่นเต็มที่ เออ มันก็บ่มีหยังเนาะ
มันอยู่ว่าอันนะ เนี่ย มันแก้สายตา บำรุงสายตานะ โอ้ บำรุงสายตาก็กินบ่ได้ดอกเด้อเนาะ
อิหยัง
หมากอันอิหยังเกาะอยู่เฮือนมันนะ อัน
หมอน
เออ หมากหม่อน หมากหม่อนเนาะ เขาเอิ้นหมากหม่อนเนาะ ลูกหม่อนน่ะเนาะ บำรุงสายตาก็กินบ่ได้เด้อ ถ้ากินทั้งขนลุกเด้ ต้องสีบ่เปรี้ยวขนาดนั้นจั่งกินได้เนาะพ่อเนาะ มันก็แล้วแต่ลูกหั้นนะ มันบ่เสมอ บัดนี้แม่ก็เลยบ่ชอบ มันบ่เสมอหั้นนะพ่อ ถ้ามันเสมอแม่ก็สิชอบอยู่ดอก มันบ่เสมอ บ่เสมอแบบใดติ เดี๋ยวเปรี้ยว เดี๋ยวหวาน เดี๋ยวหวาน เดี๋ยวเปรี้ยวหั้นนะ พ่อว่าบ่ เอาน้ำมาใส่ให้แม่จะได้จัดลง เอาน้ำมาใส่ให้แม่
มันเยอะหนัง
เอาหั่นละเทออก แม่บ่ทันได้เท
มันเทใส่
เออ
มันก็ใส่น้ำเก่าดอกเขาเดี๋ยว
มันก็เน่าหั่นตัวเนาะ มันก็เหม็นหั่นตัวเนาะ พ่อก็ได้
โอ้ ตก ตก โอ้ย มันแตกแล้ว โอ้ย เทก็บ่ตรง เหี่ยใส่ เหี่ยใส่
เอา มันหลาย โอ้ เฮาก็ได้หกหนึ่งบ่ ตาลาย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามดอน แฟมิลี่นะคะ กดกระดิ่งให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ